Let's go จะตกให้ยับเลยการเลนอีกไนท์ผมชอบแบบตัวผู้ชายถอดเสื้อมากกว่าวะ
Nope.
มันใจเกเรดี ความหวั่นไหวก่อตัวขึ้นในใจฉัน ดูหัวนมนั่นสิ โจ๊ะเฮ้ยไอสัตว์เจ็บนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ที่แต่ผมเจ็บแล้วว่ะมันมี regeneration อ่ะ ผมต้องระวังตัวหน่อยนะเฮียกูโดนคลิปเกา ไปแล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ แยงไปเรื่อยๆนวดวันละนิดจิตแจ่มใส ถ้าผมเวล3อนาคตก็สดใสแล้วมี3 skill เฮ้ยมันยังไม่ได้ทุบเหรอเมื่อกี้ กูแทงให้หรอก
Here we go!
ไปเพน จุกจุกเจ็บเจ็บนะ
Target.
เฮ้ย อันนี้จุกจัดเลย
Come on, kill me, I'm here!
โอ้โหแล้วรถวิ่งไปหามันด้วยทีของกูนี่ตายต่อหน้าต่อตา เฮ้ย อะไรวัยรุ่น เย็บเฮ้ยโอ้ไม่อยากเล่นแล้ว
Stupid.
งุนงิดวะ ทำเวรกรรมอะไรไปวะ ทำไมต้องพลาดรถ เหี้ยแล้วไอ้สัตว์ โห เชี่ยเย็ดมอน
Yeah, boy.
สวัสดีครับ
เหี้ยไอ้สัตว์โห
Bye, have a great time.
เชี่ย ไม่อยากเล่นแล้วไอ้โอ๊ก็ป่าหายไม่บอกกูแล้ว เปิดเนตที่3แป๊บ เอาไปก่อนเลยเนตแรก โอ้โห ไอ้เหี้ย กูไม่อยากเล่นแล้วว่ะ ใครก็ได้หาเกมไอ้โอ๊คมีเกมไหนน่าเล่นบ้างวะช่วงเนี้ย
MapleStory
MapleStory เหี้ยอะไรสัตว์ ป่าแก๊งหน่อยหัว ติ๊กแม่ง toxic โซ กูไม่ไหวแล้วนะ ขอ โมโหว่ะ ไอ้กวกเอ้ยแฟดิก กูจะไม่ให้มึงพัก กูจะไม่ให้มึงมีเวลาพัก กูสาบาน ว่ากูจะไม่ให้มึงมีเวลาพัก ไอ้กวกเอ้ยไทอัม ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยไทอัมไอ้สัส จังหวะลุ้นระทึกจังหวะลุ้นระทึกทุกคนจับตาดู เหี้ยโอ๊ก ไอ้สัสมึงคิวไม่โดนแม่ง เหี้ยกูไม่อยากเล่นแล้ววะ
อัปเดต
เชี่ยเย็ดเชี่ย ไม่อยากเล่นแล้วโอ้โห ไอ้เหี้ย
โมโหแล้วน้า
โอ้เชิดแมน
เฮ้ย โอ้โหสวยเพื่อน
อันติไม่โดน
เยี่ยอีกนิดเดียวสวย อุ้ย เฮ้ย เอา เชี่ย เชี่ยแล้วอะไรเนี่ย โอ้ easy clap เฮ้ย โคตรนิ่มเลย ไอโอเวอร์ได้ป่ะกูจะ TP อ่ะกู TP ลากย่ามเลยไอ้สัตว์ ก็สับไปก่อนเลยละกัน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตายสักทีวะเฮ้ย เอ้ยมันจะมาละ เฮ้ย เอา ตาย โอ้โหคิวไม่โดนเคลิน่ามันแทงใครไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะ โดนล้อมไอ้สัส
Come here! Why are you running? Why are you running?
เฮ้ย จ้าเบอร์เค เหี้ยกูตายสัตว์กาเลนมา อ๋อโอเค คนละรุ่นโยเนะเด็กเจอกับโยเนะผู้ใหญ่
กูเดียไม่สนเลย
ได้เวลาฮีโร่
กูไปแล้วกูทักทายไอ้สัตว์ สวยเอโคตาย โอ้ยโดนโยเนะปัดแต่ก็ได้อยู่ เอาแล้วกูเข้ามายังไงวะเนี่ยเอาบาลอนต่อเอาบาลอนต่อเอาบาลอนต่อ ที่อะไรวะหน้าอะไรวะหน้าอะไรของเขาวะหน้า กล้ามายืนต่อหน้าท่านโยเนะผู้นี้ถือว่าแกเนี่ยโยนนะ ผมว่าผมชนะละเอาแล้วอูเดีย บอง เยี่ยโคตรโหด กาเลนเอ๋อแล้วกาเลนเอ๋อแล้ว ที่อูเดียมันยังแสบเลยดูดิดูดู ดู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  อะไรวัยรุ่นโหกดอีไม่ทัน มันโจแล้วมันโจแล้วฮะ โอ้ยเหี้ยกูนี่แหละจบแล้วไอ้สัส แตกซะ โอ้โห ไอ้เหี้ยแทงไม่โดนมึงจะหนีไปไหนอะ
ได้เวลาฮีโร่
เฮ้ยอะไรเฮ้ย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  อะไรอะ
Я буду устроить спасибо.
ไอ้วอร์ดมันไม่วินวอล์กนี่
ไปแล้วโอ๊ตทางสะดวกไปแล้ว
อ่ะ <laughs>
Stop right there!
กูบอกว่าอย่าขยับไอ้กรวก ก็มาเหอะไอ้สัตว์ กูบอกว่าอย่าขยับ กูจะแอคอย่าห้าม เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ มันไม่สนแผนตัวประกันน่ะ <laughs> มันไม่สนแผนตัวประกันนะ
เกือบตายตอนจบ